ดีเนาะค่ะเนาะ เพื่อข่อยสิแกะอันนวลลำไยได้ดิพี่น้องเอ๋ย ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ ใส่ใบเตยพร้อม ยังว่าข่อยมาคนให้มันเย็นจักหน่อย ข่อยก็สิกรอกใส่ถุง ให้เย็นจักหน่อย ข่อยก็สิกรอกใส่ถุงแล้วใส่ถังน้ำแข็งต้มให้เพิ่นกินอีกอยู่ แต่ว่ากินดุหลายก็บ่ดีเนาะพี่น้อง เบาหวานกันเด้อพี่น้องเด้อ มาซิมน้ำลำไยนำข่อย ข่อยเฮ็ดน้ำลำไย ข่อยต้มให้เพิ่นกินอีกอยู่ แต่ว่ากินดุหลายก็บ่ดีเนาะพี่น้อง เบาหวาน มาเบิ่งน้ำลำไยข่อยพี่น้องจ๋า มันสิเป็นคือเพิ่นเฮ็ดขายบ่บุนี่ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ มัดเป็นถุงเป็นถุง ก็ได้ถามเขาเจ้าว่าถุงเท่าใด ข่อยก็เลยซื้อมากินเป็นกันเด้อพี่น้องเด้อ มาซิมน้ำลำไยนำข่อย ข่อยเฮ็ดน้ำลำไย ข่อยต้มแล้วแล้วนี่ เวลาอันข่อยสิกรอกใส่อันถุง ข่อยสิกรอกใส่ถุงนี่ล่ะพี่น้อง แล้วมัดเป็นถุงเป็นถุง ก็ได้ถามเขาเจ้าว่าถุงเท่าใด ข่อยก็เลยซื้อมากินเป็น มึงดู ลงทุนนั่งแกะ นั่งแกะนวลลำไยพี่น้องจ๋า ต้มให้เพิ่นกินอีกอยู่ แต่ว่ากินดุหลายก็บ่ดีเนาะพี่น้อง เบาหวาน <laughs> เป็นตาสิแซ่บอยู่ดีเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาแซ่บอยู่ดี ข่อยซิมเบิ่งก็โอเคอยู่ดีล่ะพี่น้อง นี่ก็โอเค เอามัดเป็นถุงเป็นถุง ก็ได้ถามเขาเจ้าว่าถุงเท่าใด ข่อยก็เลยซื้อมากินเป็นต้มให้เพิ่นกินอีกอยู่ แต่ว่ากินดุหลายก็บ่ดีเนาะพี่น้อง เบาหวาน แต่ว่าก็มาซิมนำกันเด้อพี่น้อง แต่ข่อยซิมแล้วข่อยก็ว่าโอเคอยู่เด้ ข่อยรอให้มันเย็น เย็นแล้วข่อยก็สิกรอกใส่ถุงใส่ตู้เย็น มันเป็นลำไยอัน ลำไยน้ำแหมพี่น้อง ลำไยน้ำ เนื้อบางๆนะคะ เนื้อบางๆ พุ้นนะ เพื่อข่อยสิแกะได้ยังวะ ข่อยก็สิเอาใส่ถังน้ำแข็งไว้ แต่ข่อยซิมเบิ่งนี่ก็แซ่บอยู่เด้ล่ะพี่น้อง แซ่บอยู่ มาซิมน้ำ มันเป็นลำไยอัน ลำไยน้ำแหมพี่น้อง ลำไยน้ำ เนื้อบางๆนะคะ เนื้อบางๆ พุ้นนะ เพื่อข่อยสิแกะได้ยังวะ มันเป็นลำไยอัน ลำไยน้ำแหมพี่น้อง ลำไยน้ำ เนื้อบางๆนะคะ เนื้อบางๆ พุ้นนะ เพื่อข่อยสิแกะได้ยังวะ เฮ็ดบ่หลายดอกพี่น้อง ข่อยเฮ็ดส่ำอันเนื้อลำไยเนาะ ข่อยซื้อลำไยอัน ผัดเป็นลำไยแบบอัน ลำไยแบบลำไยน้ำหั้นแหม บ่แม่นลำไยนวลแหมพี่น้องจ๋า <laughs> เป็นตาสิแซ่บอยู่ดีเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาแซ่บอยู่ดี ข่อยซิมเบิ่งก็โอเคอยู่ดีล่ะพี่น้อง นี่ก็โอเคอยู่ มันผัดเป็นอันข่อยซื้อมา ผัดบ่ได้ซื้อลำไยที่อยู่ตลาดที่เขาเจ้าขายนะ ข่อยไปซื้ออันข่อยขี่รถกายบ้านเขาเจ้า กายหมู่บ้านเขาเจ้า แล้วเห็นเขาเจ้าเนาะ นี่ค่ะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ต้มให้เพิ่นกินอีกอยู่ แต่ว่ากินดุหลายก็บ่ดีเนาะพี่น้อง เบาหวาน เพื่อข้อยสิแกะได้ตั้งแต่ละเม็ดตั้งแต่ละหน่วยพี่น้อง น้ำลำไย มันสิแซ่บบ่บุนี่ ข้อยเห็นกะเจ้าใส่ถังแช่แหม ข้อยก็สิเอาเข้าไปให้ยายข้อยซิมเบิ่ง <laughs> เจ้าบอก กะเจ้าบอกข้อย ข้อยก็เลยสิเฮ็ดคือเพิ่นบอกข้อยว่า เฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้นะ ข้อยก็เลยเฮ็ดตามสูตรเขา จักสิแซ่บหรือบ่แซ่บ แต่ว่าก็มาซิมนำกันเด้อพี่น้อง แต่ข้อยซิมแล้วข้อยก็ว่าโอเคอยู่เด้ ข้อยรอให้มันเย็น เย็นแล้วข้อยก็สิกรอกใส่ถุงใส่ตู้เย็น ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ ต้มให้เพิ่นกินอีกอยู่ แต่ว่ากินดุหลายก็บ่ดีเนาะพี่น้อง เบาหวาน ข้อยก็สิเอาใส่ถังน้ำแข็งไว้ แต่ข้อยซิมเบิ่งนี่ก็แซ่บอยู่เด้ล่ะพี่น้อง แซ่บอยู่ มาซิมนำ เพื่อข้อยสิแกะได้ ข้อยก็เลยต้ม อันนี้ใบเตยเด้พี่น้อง ใบเตยค่ะ เฮ็ดบ่หลายดอกพี่น้อง ข้อยเฮ็ดส่ำอันเนื้อลำไยเนาะ ข้อยซื้อลำไยอัน ผัดเป็นลำไยแบบอัน ลำไยแบบลำไยน้ำหั้นแหม บ่แม่นลำไยนวลแหมพี่น้องจ๋า มาเบิ่งน้ำลำไยข้อยพี่น้องจ๋า มันสิเป็นคือเพิ่นเฮ็ดขายบ่บุนี่ ต้องให้ไอ้ลูกสาวมาซิมเบิ่ง ต้องให้ลูกสาวมาซิม ว่าโอเคหรือบ่โอเค เพราะว่าเขากินน้ำลำไย เอามัดเป็นถุงเป็นถุง ก็ได้ถามเขาเจ้าว่าถุงเท่าใด ข้อยก็เลยซื้อมากินเป็นอ่านเนาะ นี่ค่ะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้ มื้ออื่นเช้าจั่งสิเอาเข้าไปให้ยายซิม <laughs> ให้ยายซิมเบิ่งว่าแซ่บบ่ ถ้าแซ่บก็สิ ถ้าเห็นลำไยก็สิซื้อมา มาเบิ่งน้ำลำไยข้อยพี่น้องจ๋า มันสิเป็นคือเพิ่นเฮ็ดขายบ่บุนี่ ต้มแล้วแล้วนี่ เวลาอันข้อยสิกรอกใส่อันถุง ข้อยสิกรอกใส่ถุงนี่ล่ะพี่น้อง แล้วเพื่อข้อยสิแกะได้ ข้อยก็เลยต้ม อันนี้ใบเตยเด้พี่น้อง ใบเตยค่ะ เฮ็ดบ่หลายดอกพี่น้อง ข้อยเฮ็ดส่ำอันเนื้อลำไยเนาะ ข้อยซื้อลำไยอัน ผัดเป็นลำไยแบบอัน ลำไยแบบลำไยน้ำหั้นแหม บ่แม่นลำไยนวลแหมพี่น้องจ๋า ใส่ใบเตยพร้อม ยังว่าข้อยมาคนให้มันเย็นจักหน่อย ข้อยก็สิกรอกใส่ถุง ให้เย็นจักหน่อย ข้อยก็สิกรอกใส่ถุงแล้วใส่ถังน้ำแข็ง มึงดู ลงทุนนั่งแกะ นั่งแกะนวลลำไยพี่น้องจ๋า ต้มให้เพิ่นกินอีกอยู่ แต่ว่ากินดุหลายก็บ่ดีเนาะพี่น้อง เบาหวานกันเด้อพี่น้องเด้อ มาซิมน้ำลำไยนำข่อย ข้อยเฮ็ดน้ำลำไย เพื่อข่อยสิแกะได้ตั้งแต่ละเม็ดตั้งแต่ละหน่วยพี่น้อง น้ำลำไย มันสิแซ่บบ่บุนี่ ข่อยเห็นกะจังไว้ มื้ออื่นเช้ากังสิเอาเข้าไปให้ยายซิม <laughs> ให้ยายซิมเบิ่งว่าแซ่บบ่ ถ้าแซ่บก็สิ ถ้าเห็นลำไยก็สิซื้อมา ข่อยก็สิเอาใส่ถังน้ำแข็งไว้ แต่ข่อยซิมเบิ่งนี่ก็แซ่บอยู่เด้ล่ะพี่น้อง แซ่บอยู่ มาซิมน้ำไยดีเนาะค่ะเนาะ เพื่อข่อยสิแกะอันนวลลำไยได้ดิพี่น้องเอ๋ย เจ้าบอก ก็เจ้าบอกข่อย ข่อยก็เลยสิเฮ็ดคือเพิ่นบอกข่อยว่า เฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้นะ ข่อยก็เลยเฮ็ดตามสูตรเขา จักสิแซ่บหรือบ่แซ่บ กันเด้อพี่น้องเด้อ มาซิมน้ำลำไยนำข่อย ข่อยเฮ็ดน้ำลำไย ข่อยใส่ใบเตยพร้อม ยังว่าข่อยมาคนให้มันเย็นจักหน่อย ข่อยก็สิกรอกใส่ถุง ให้เย็นจักหน่อย ข่อยก็สิกรอกใส่ถุงแล้วใส่ถังน้ำแข็งไยดีเนาะค่ะเนาะ เพื่อข่อยสิแกะอันนวลลำไยได้ดิพี่น้องเอ๋ย ข่อยก็สิเอาใส่ถังน้ำแข็งไว้ แต่ข่อยซิมเบิ่งนี่ก็แซ่บอยู่เด้ล่ะพี่น้อง แซ่บอยู่ มาซิมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาซิมน้ำลำไยนำข่อย ข่อยเฮ็ดน้ำลำไย แต่ว่าก็มาซิมนำกันเด้อพี่น้อง แต่ข่อยซิมแล้วข่อยก็ว่าโอเคอยู่เด้ ข่อยรอให้มันเย็น เย็นแล้วข่อยก็สิกรอกใส่ถุงใส่ตู้เย็น เอามัดเป็นถุงเป็นถุง ก็ได้ถามเขาเจ้าว่าถุงเท่าใด ข่อยก็เลยซื้อมากินเป็น เจ้าบอก เขาเจ้าบอกข่อย ข่อยก็เลยสิเฮ็ดคือเพิ่นบอกข่อยว่า เฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้นะ ข่อยก็เลยเฮ็ดตามสูตรเขา จักสิแซ่บหรือบ่แซ่บ เพื่อข่อยสิแกะได้ตั้งแต่ละเม็ดตั้งแต่ละหน่วยพี่น้อง น้ำลำไย มันสิแซ่บบ่บุนี่ ข่อยเห็นกะจัก ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ มัดเป็นถุงเป็นถุง ก็ได้ถามเขาเจ้าว่าถุงเท่าใด ข่อยก็เลยซื้อมากินเป็น มึงดู ลงทุนนั่งแกะ นั่งแกะนวลลำไยพี่น้องจ๋า ดู ต้องให้ไอ้ลูกสาวมาซิมเบิ่ง ต้องให้ลูกสาวมาซิม ว่าโอเคหรือบ่โอเค เพราะว่าเขากินน้ำลำไย บอก เขาเจ้าบอกข้อย ข้อยก็เลยสิเฮ็ดคือเพิ่นบอกข้อยว่า เฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้นะ ข้อยก็เลยเฮ็ดตามสูตรเขา จักสิแซ่บหรือบ่แซ่บ แต่ว่าก็มาซิมนำกันเด้อพี่น้อง แต่ข้อยซิมแล้วข้อยก็ว่าโอเคอยู่เด้ ข้อยรอให้มันเย็น เย็นแล้วข้อยก็สิกรอกใส่ถุงใส่ตู้เย็น มาเบิ่งน้ำลำไยข้อยพี่น้องจ๋า มันสิเป็นคือเพิ่นเฮ็ดขายบ่บุนี่ ต้มให้เพิ่นกินอีกอยู่ แต่ว่ากินดุหลายก็บ่ดีเนาะพี่น้อง บอกว่าใส่ถังแช่แหม ข้อยก็สิเอาเข้าไปให้ยายข้อยซิมเบิ่ง <laughs> กันเด้อพี่น้องเด้อ มาซิมน้ำลำไยนำข้อย ข้อยเฮ็ดน้ำลำไย ข้อยต้มให้เพิ่นกินอีกอยู่ แต่ว่ากินดุหลายก็บ่ดีเนาะพี่น้อง บอกว่าใยดีเนาะค่ะเนาะ เพื่อข้อยสิแกะอันนวลลำไยได้เด้พี่น้องเอ๋ย ไยดีเนาะค่ะเนาะ เพื่อข้อยสิแกะอันนวลลำไยได้เด้พี่น้องเอ๋ย มาเบิ่ง